ยามเวลาฉบาว่าง สิมักโทรแต่ยามที่ฉบาเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ โทรมาใหม่เด้อค่ะเด้อ อ่ะ นะคะ มาดูน้องเมย่า ถูกใจก็แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาได้คุณพ่อคุณแม่ ไม่ถูกใจเราก็ปล่อยผ่าน หลายๆ คนคอมเมนต์ถามฉบาเนาะว่า ขออนุญาตถามน้องเมย่ากับยาย่าคนเดียวกันไหม ซึ่งทางช่องเฮานะคะบ่รู้จักเด้อค่ะ ยาย่า แล้วก็มี FC โทรมาถามว่ารู้จักของคนเดียวกันบ่กับคนนั้นคนนี้นะคะ เซียนนั้นเซียนนี้นะคะ ซึ่งฉบาบ่รู้นะคะ ก็คือนะคะ ถ้าเขามาเบิ่งทางช่องเฮานะคะ คือแน่นอนนะคะ ทางช่องฉบาบ่ลงซ้ำกับเซียนอื่นนะคะ ถ้าลงช่องอื่นแล้วฉบาสิบ่ลงทางช่องฉบาเลยนะคะ ฉบาเว้าจังซี่เลยนะคะ เพราะว่าฉบานี่ เอาเสียงดังรบกวนเนี่ย เพราะน้องภูผาเพิ่นกำลังสิปั่นผ้าให้ฉบานะคะ ก็คือ ทางช่องฉบากับช่องคุณพ่อวิไล ช่องภูผาชาแนล จะไม่ลงเซียนที่ว่าซ้ำกับช่องอื่นเลยนะคะ แล้วปัญหาที่ทุกคนว่า เออ ชื่อมันคือเหมือนกันแท้นะคะ กะบางครั้งชื่อมันอาจสิคลับคล้ายคลับคลากันนะคะ ชื่ออาจสิเหมือนๆ กันนะคะ ก็มี หรือว่ามันอยู่แบบเหมือนเพิ่นถามฉบานี่ ยาย่ากับเมย่านะคะ คนเดียวกันไหมนะคะ คนละคนนะคะ ของเมย่า ของฉบา เมย่าก็คือเมย่านะคะ ฉบา ถ้าทุกคนติดตามฉบาจริงๆ สิรู้ว่าฉบานี่สิบ่ลงเซียนที่ว่าซ้ำกับผู้ใด แม้แต่ว่าของปู่ของพระอาจารย์นะคะ ถ้าลงช่องอื่นโทรมาหาฉบานี่ ถ้าลงช่องอื่นอยู่แล้วนี่ ฉบาสิบ่ลงเลยนะคะ ฉบาสินะคะ บ่แบบว่าเอามันไปเซียนหรือว่าพระอาจารย์ทางอื่นนี่ ฉบาสิบ่เอาซ้ำกับคนอื่นนะคะ ถ้าลงช่องอื่นก็คือให้เพิ่นลงไปเลยนะคะ ฉบาคือยึดแค่ว่าเซียนไหนที่ลงกับฉบาก็คือลงกับฉบานะคะ ถ้าเพิ่นสิไปลงหม่องอื่น ฉบาก็บ่ได้ห้ามเด้นะคะ บ่ได้ห้ามว่าเพิ่นสิไปลงหม่องอื่นก็แล้วแต่เพิ่น ฉบาก็บ่ได้ห้ามว่าบ่ให้เพิ่นไปลงนะคะ แต่ว่าฉบาจะไม่ลง จะบ่ลงซ้ำกันกับหม่องอื่นเพิ่น แต่กี้ชบาก็เคยลงซ้ำเด้ค่ะ แต่กี้ช่วงชบาเฮ็ดแรกๆ แม่นบ่ แต่กี้ชบาเดินสายไปหาเฮ็ดตามวัดตามหยังแถวบ้านชบา ตั้งแต่ที่ชบาบ่ได้มาอยู่พี้ บ่ได้ไปเฮ็ดงานอย่างอื่นหลายๆ อย่างน่ะนะคะ เคยลงซ้ำก็มีปัญหาที่แบบว่าช่องนี้ไปได้ตัวเลขนี่นะคะ อีกช่องหนึ่งไปได้อีกตัวเลขหนึ่ง ซึ่งตัวเลขมันบ่ตรงกันนะ เอฟซีก็พากันคอมเมนต์นู่นนี่นั่นเนาะ นั่นล่ะ ชบาก็เลยตัดปัญหาว่าถ้าลงก็คือบ่เอาซ้ำกับช่องอื่น เดี๋ยวก็ว่าตัวเลขบ่ชนกัน เดี๋ยวก็ว่าให้บ่คือกัน ส่วนสิฮอดมื้อออกเลขเป็นร้อยโตจั่งซี้แหมนะคะ ชบาก็เลยเอาง่ายๆ เอาแบบที่ชบาสะดวก แล้วก็เซียนที่เพิ่นมาปล่อยกับชบาสะดวก เพราะว่าชบาสิบ่ลง นั่นล่ะ บ่ลงซ้ำกับผู้อื่นนะคะ อ่ะ ตามนี้เด้อ ถ้าผู้ใดสงสัยคอมเมนต์ก็ได้ อ่ะ ของน้องเมย่าเลขติดก็คือ 036 นะคะ 036 เลขวิ่งนะคะ วิ่งน้องให้วิ่งไปที่ 3 กับ 6 เด้อนะคะ วิ่งล่างนี่วิ่งไป 3 กับ 6 นะคะ ให้สองตัวคือ 3 กับ 6 ถ้าผู้ใดสิวิ่ง รอบที่แล้วน้องให้วิ่ง 2 กับ 5 นะคะ ก็เข้า 5 ของน้องอยู่เนาะ รอบนี้ให้ 3 กับ 6 เลขวิ่ง เลขติดก็มา อ่ะ รอบนี้พิจารณาดูนะคะ อ่ะ มาเบิ่งจับคู่ของน้องสิถืกใจ โดนใจคุณพ่อคุณแม่เอฟซีบ่นะคะ มาลุ้นด้วยกัน 53 43 63 53 43 แล้วก็ 63 เอ้า 37 57 07 ตัวกันเนาะ ตัวกันก็คือ 05 กับ 04 ตัวกันคือ 05 04 เด้อคุณพ่อคุณแม่ วันนี้วันที่ บ่แม่น วันที่ 4 มีนา 68 หลงเดือน หลงเงิน อันนี้ไปแล้วนี่ก็ถ้าเริ่มเปลี่ยนเดือนใหม่ก็หลงแน่ เริ่มช่วงแรกๆก็เริ่มเปลี่ยน พ.ศ. ก็หลง พ.ศ. เนาะคุณพ่อคุณแม่ อ่ะ บางครั้งก็ ขอโทษขออภัยนะคะ เอา น้องมักบัดนี้นะคะ น้องมัก 3 เด้อ เลขติด เลขติดนี่ เลขติดนี่มัก 3 รอง 6 บัดนี้น้องมัก 37 แล้วก็ถ้า 6 มานี่สิมี 6 ตัวเดียวเลย น้องว่าตัวกันตัวรองไว้นะคะ 37 น้องสิมัก 37 แล้วก็ 57 เด้อ ตัวหนึ่งนี่ค่ะ แต่ว่ามักสุดๆ คือ 37 นะคะ ทุกคนพิจารณาดูเด้อนะคะ อ่ะ นี่ละ ตามนี่ละ ผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาถามชบา บ่ลงซ้ำกับช่องอื่น นอกจากซ้ำกันกับช่องภูผากับคุณพ่อวิไลแค่นั้นนะคะ ถ้าเป็นช่องอื่นน่ะ บ่รู้ แล้วก็เพิ่นโทรมาถามว่าชบารู้จักเซียนของช่องนั้นช่องนี้บ่นะคะ ชบาตอบได้เลยไม่รู้จักนะคะ ชบาแทบสิบ่มีเวลา คุณพ่อคุณแม่บ่มีเวลาไปเบิ่งช่องอื่นนู่นนี่นั่น เพราะว่าแค่เวลาสิเฮ็ดคลิปตัดคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ไปนำรถนะคะ ไปนำรถ 10 ล้อ กลับมาฮอดห้องกะ เวียกงานก็มีหลายอย่างเนาะ ก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปหั้นล่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮาก็เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซาน ซักผ้าซักแพร บ่มีเวลาคุณพ่อคุณแม่ เวลาจะกินข้าวก็ยังไม่มีนะคะเนาะ ก็คือเว้าง่ายๆ ชบาก็เลยมาบอกว่าไม่รู้จักเซียนช่องอื่นน่ะ ชบาบ่รู้จัก แล้วก็ทางช่องชบานี่ก็บ่ลงซ้ำกับช่องอื่นนะคะ เซียนที่หามาชบาสิบ่ให้ซ้ำช่องอื่นเพิ่นนะคะ แล้วก็แนวทางนะคะ ทางช่องเฮาหลายๆ คนก็รู้ว่ามันก็เข้าดีเดินดี แต่ละสำนัก ซึ่งชบาก็พยายามคัดสำนักที่ว่าแม่นที่สุดมาลงให้ทุกคนนะคะ พลาดน้อยที่สุด เอาง่ายๆ นะคะ ถามว่าแต่ละสำนักที่ชบาคัดมาเด็ดๆ นี่มีพลาดบ่ มี แต่พลาดน้อยที่สุด เพราะว่าหยัง ชบาอยากให้ทุกคนมีโชคมีลาภ อยากให้ทุกคนได้เงินค่ะ อยากให้ผู้ที่เข้ามาติดตามชบานี่ถืกกันนะคะ ชบาเลยพยายามคัดสรรเฉพาะสำนักที่เด็ดหลายค่ะ เซียนเลขส่งมาให้ชบา ถ้าเข้างวดหนึ่งหลุดงวดหนึ่งสิ ชบาบ่เอามา แต่ถ้าเข้าแบบเดินสามงวด สี่งวด ห้างวด ค่อยหลุด ชบาเอามาลงค่ะ อย่างน้อยเฮาก็มีกำไรมาแล้ว สี่ห้างวด เฮาจั่งสิมาพลาดแม่นบ่ นี่นะคะ ชบาถึงเอามาลง แต่ถ้าจะมาถืกงวดหนึ่งหลุดงวดหนึ่งจั่งซี้ มันสิไปได้อีหยังแม่นบ่คุณพ่อคุณแม่ ซื้อไปแล้วเฮาสิได้หยัง ถืกงวดหนึ่งแล้วก็มาเสียอีกงวดหนึ่งน่ะ เฮาสิไปได้หยังแม่นบ่ค่ะ นั่นล่ะ เป็นหยังชบาคือต้องคัดเด็ดๆ มาให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เงินกันนะคะ อ่ะ พิจารณาดูแคปหน้าจอไว้นะคะ รอบนี้น้องมั่นใจ น้องมั่นใจจับคู่ เพราะว่าน้องจับพลาดไปแล้วงวดเมื่อกี้ ถ้ามันจับพลาดไปแล้วนะคะ รอบนี้จับคู่ต้องมาให้เฮนะคะ น้องบอกเลยว่ามั่นใจว่าต้องได้เฮแน่นอน เพราะว่าจับคู่ของน้องมันเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่ งวดเมื่อกี้มันมาหลุด แต่ว่าเลขติดกับเลขวิ่งมันก็ยังมา แล้วรอบนี้น้องบอกว่ามั่นใจเต็มร้อย จับคู่ต้องมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เฮกันแน่นอน น้องบอกมาแบบนี้นะคะ ทุกคนพิจารณาดูนะคะ อ่ะ ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ